ครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ศิลปินแห่งชาติสัญจรเรามาอยู่ในฐานเทคนิคศิลปะถ่ายภาพผ่านเลนส์ใช่ไหมครับวันนี้อาจารย์ครับ อาจารย์บรรณาสอนองค์ความรู้อะไรให้กับผู้เข้าร่วมอบรมบ้างครับ
คือของผมก็สอน องค์ประกอบภาพแล้วก็ สิ่งต่างๆของการถ่ายภาพตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ฟิล์มขาวดำสไลด์และก็มาดิจิตอลแล้วก็ ในกล้องดิจิตอลปัจจุบันเนี่ยมันจะเหมือนคอมพิวเตอร์เล็กๆตัวหนึ่งเราสามารถจะโหลดซอฟต์แวร์ตัวไหนที่จะทำให้การสร้างสรรค์ภาพแล้วก็สอนการใช้เลนส์ว่าจะให้ได้ภาพแปลกแบบไหนที่จะเด่นเนี่ยต้องใช้เลนส์ประเภทไหนแล้วก็สอนการใช้หน้ากล้องใช้
อืม
speed เพื่อให้เด็กแต่ละคนเข้าใจหลักการถ่ายภาพเบื้องต้น
อืมในส่วนตัวนี้แล้ววิธีการสอนนอกจากที่บรรยายในห้องมีอาจารย์เห็นบอกมีออกไปให้ปฏิบัติ
มีฮะเรา จะพาออกไปภาคสนาม
ครับ
ระหว่างที่ภาคสนามก็จะ ให้ลองใช้ฟิลเตอร์ให้ลองใช้มุมกล้องแล้วก็ ให้เด็กถ่ายมาเราก็จะชี้ว่าวิธีการแก้รูปเป็นไงการมองมุมกล้องเป็นไงเพราะว่ามันจะอยู่ในภาคสนามเนี่ยมันจะทำให้เด็กได้รับความรู้เต็มที่
อืม
เพราะไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าอยากจะให้รูปงานที่เขาส่งคือเป็นภาพที่เดินออกไปถ่ายจริงๆ
อืมแล้วผู้เข้าร่วมเป็นยังไงบ้างครับดูแล้วมี
ผู้เข้าร่วมก็มีความสนใจและก็มาจากหลายพื้นที่
อืม
นะครับเขาก็มาแต่เช้าแล้วเรา มีไลน์ให้เขาส่งผลงานเข้ามาร่วมประกวดแล้วเราก็
อืม
เอางานที่ของคุณวันนีที่สอนก็คือ ส่งรูปตัวอย่างพร้อมกับให้ทุกคนเปิดไลน์ตัวนี้แล้วก็การแก้การแต่งรูป process ในมือถือเขาจะได้รู้วิธีการแก้การแต่งต่างๆ
อืม
ตอนที่เขารูปจากรูปเดียวกัน
อืม
แล้วแต่งให้เป็นแนวยังไง
อืมครับผมอาจารย์ครับขออนุญาตภาพรวมพูดถึงโครงการศิลปินแห่งชาติสัญจรอาจารย์คิดเห็นว่าการที่ออกมาภูมิภาคอะไรอย่างเงี้ยมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างไหมครับ
ครับมีประโยชน์แน่นอนเพราะว่าเด็กที่มาเรียนก็คือ ต่างความรู้ต่างสถานที่นะครับแล้วก็บางคนก็
ครับ
อาจจะไม่เคยเห็นเครื่องมือที่ เขาเรียนรู้แล้วก็หลายๆเรื่องอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆว่าโทรศัพท์มือถือเราบอก
ครับ
พกหูฟังมาไหม
อืม
ก็พกมาน้อยมากเคยบอกไอ้สายที่หูฟังเนี่ยเป็นสายลั่นชัตเตอร์
อืม
คือมันก็จะทำให้ภาพเขานิ่งแล้วก็อย่างขาตั้งไปซื้อถูกๆอันละ 200-300 เมื่อตั้งมือถือเนี่ยตอนนี้อย่างที่ผมพกมามัน 200 ล้านพิกเซล
ครับ อาครับ
ซูมได้100 เท่าไกลๆนกเนี่ยถ่ายได้เลย
อา
คือบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเขามีไอเดียมีความคิดใช้แสงธรรมชาติเขาก็สามารถถ่ายรูปดีได้
อืม ตัวนี้โดยรวมถือว่าโครงการนี้โอเคใช่ไหมครับ
ครับดีครับก็คือเด็กได้ไอเดียได้ความคิดได้มุมมอง ได้มีถามให้สอนให้เขาว่าเขาจะต้องมีความมุ่งมั่นว่าอยากจะเก็บอะไรและสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ว่ารูปอะไรก็ให้ถ่ายไป เลยแกรู้ว่าแนวตัวเองชอบธรรมชาติ ชอบโบราณสถานชอบ portrait ภาพบุคคลคือเขาต้อง ตัวเองไม่ได้ชอบทุกเรื่องคือก็รู้ว่าถ้าชอบแบบนี้สะสมไปแบบนี้มันก็จะทำให้ งานเราจะมีคุณค่าคือเก็บไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มเยอะขึ้น
ครับผมขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายธเนศพลจันทร์สนิทนะครับมาจากราชภัฏเชียงรายครับผม
ครับผมทราบข่าวโครงการศิลปินแห่งชาติสัญจรครั้งนี้แล้วก็สมัครมาได้อย่างไรเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
อ๋อครับมีอาจารย์ DM ของผมครับแนะนำมาครับผมแนะนำให้มาสมัครในโครงการนี้ครับผม ครับ
ทำไมถึง เลือกที่จะเข้าคอร์สการถ่ายภาพศิลปะผ่านเลนส์
เพราะว่าผมชอบก็ส่วนตัวก็ชอบถ่ายภาพอยู่แล้วครับแล้วก็ชอบแต่งภาพอะไรพวกนี้ครับผม แล้วก็แบบอยากรู้ลึกในการแต่งภาพอะไรพวกนี้ครับว่ามีมุมกล้องอะไรแบบว่าแต่งสียังไงให้ดีอะไรประมาณนี้ครับก็ พูดถึงได้อะไรมากขึ้นใช่ไหมครับ
ได้อะไรบ้าง
โอ้ได้เยอะเลยครับการถ่ายแบบพาโนรามานี่ผมไม่เคยรู้นะครับว่าถ่ายยังไงครับแบบว่าใช้แบบมุมกล้องยาวๆ
อืม
ครับผมแล้วก็แบบปรับสี
อืม
มุมวินเทจด้วย แอปพลิเคชัน Succeed เอ้ยไม่ใช่ครับ Succeed
แล้วได้ที่
Snapseed ครับผมแล้วก็แบบว่ามันมีหลากหลายครับ ในแอปพลิเคชันครับผมก็ได้รู้จักจากที่ผมได้เรียนกับท่านสองท่านนี้นะครับผม
ครับผมครับผม
ครับ ครับก็ดีครับผมก็ได้เปิดโอกาสให้คนที่แบบสนใจแบบเยอะๆแบบว่า ไม่รู้มุมกล้องหรือว่าอะไรพวกนี้ครับศิลปะอะไรพวกนี้ก็ได้มาแบบได้มาฝึกด้วยครับฝึกแล้วก็ นะครับมันก็ดีครับผม
ดีดีนะโดยรวมถือว่าโอเค
ครับผม โดยรวมถือว่าดีครับชอบมากครับ
รูปได้ชนะได้อะไรไหมรูปที่ส่งไป
ตอนนี้กำลังโหวตอยู่ครับผม
กำลังตัดสินอยู่รอลุ้นนะ
ครับผมรอลุ้นครับผม
โอเคขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึง
ชื่อพัชรินแซ่จางนะคะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ
มาเข้าโครงการเนี้ยตามเพื่อนมาใช่ไหม
ไม่ได้ตามเพื่อนค่ะแล้วด้วยความที่สนใจอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะทำเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอ่ะเขารับจำนวนจำกัดเรารีบสมัครเลยไหมทันทีที่รู้หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะทันทีที่รู้ก็รีบสมัครเลยค่ะ
แล้วพอเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยเราได้อะไรความรู้ที่เราคิดว่ามันแปลกๆที่พิเศษเพื่อนอาจจะจับไม่ได้หรือเราได้มาเนี่ยแอบเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคการแต่งรูปค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติเราก็จะแต่งทั่วไปไม่ได้มีแอปพลิเคชันอะไรหรือว่า อะไรพิเศษที่เราแบบเอ้ยเอ๊ะนี่แอปนี้คืออะไรอะไรเงี้ยค่ะคิดว่าจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่า
ก็คือหมายความว่าปกติเนี่ยเรื่องการถ่ายรูปเนี่ยทุกคนเนี่ยค่อนข้างจะถ่ายได้อยู่แล้วแต่การใช้แอปอะไรพวกเนี้ยได้มาเรียนรู้เพิ่มเติมใช่ไหมอาจารย์สอนยังไงบ้างเรื่อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อก็เรื่องแอปก็จะเป็นแอปที่มาใช้ในการแต่งภาพที่มันสามารถแต่งในโทรศัพท์ได้เลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่งานบางทีเป็นงานรีบเงี้ยค่ะเราไม่สามารถที่จะไปลงคอมก่อนแล้วค่อยแต่งได้อะไรเงี้ยค่ะเราสามารถเอามาแต่งในโทรศัพท์ได้เลยอย่างเงี้ย
แอป แล้วใน2 วันเนี่ยที่เรียนมาได้ลองถ่ายและลองแต่งตามที่อาจารย์สอนหรือยัง
ได้ลองแต่งแล้วค่ะได้ลองแต่งเมื่อคืน
แล้ว มี ผลงานโชว์ให้ดูไหมในมือถือ
อาเป็นรูปนี้แล้วกันค่ะ
วางบนโต๊ะก็ได้
นี่ค่ะ
วางโอเคเล่า
โอเคค่ะ
โอเคเป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟัง
รูปนี้อย่างเช่นตอนถ่ายใช่ไหมคะท้องฟ้าหรือว่าตัวรอบๆค่ะมันจะไม่ได้สว่างหรือว่าสีมันจะไม่ได้ชัดขนาดเนี้ยค่ะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็จะทำการดึงสีหรือว่าทำให้รูปภาพมันคมชัดขึ้นมาค่ะ
อืมอืม
ประมาณนั้นค่ะ
ถือว่าโอเคไหมสำหรับความรู้ที่ได้
ใช่โอเคค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เวอร์เกินไปหรือว่า
ถือว่าน่าจะ
ไม่ได้ต่างจากรูป แรกๆมากเกินไปค่ะ
โอเค
คิดว่ามันโอเคเลยค่ะ
ถือว่าโครงการนี้ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะเพราะว่าอย่างบางเรื่องค่ะเราก็ไม่รู้จากที่อื่นหรือว่าที่เรียนๆมาค่ะเขาก็ไม่ได้สอนแต่ว่าเรามารู้ที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ชื่อนางสาวดวงใจสามหนึ่งค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะสาขาดิจิตอลมัลติมีเดียค่ะ
อ่า โอเคครับเล่าให้ฟังนิดนึงว่ารู้จักโครงการนี้ได้ไงแล้วก็สมัครเข้ามาได้ไงครับผม
จากอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยของหนูค่ะ เขาแนะนำให้มาอบรมที่นี่ค่ะ หนูก็อยากได้ความรู้เพิ่มเติมค่ะ ก็เลยมาอบรม
แสดงว่าเรามีพื้นฐานด้านการถ่ายภาพอยู่แล้ว
มีบ้างค่ะ แล้วก็อยากได้ความรู้เพิ่มเติมจากที่นี่ค่ะ
ทีนี้พอมาเรียนในคอร์สนี้ศิลปินแห่งชาติที่มีประสบการณ์เนี่ยมาสอนเนี่ยเราได้อะไรที่เราคิดว่าเออมันใหม่ๆสำหรับเราอ่ะ
เปิดโลกด้านศิลปะมากขึ้นค่ะ เพราะว่าการใช้โทรศัพท์ไม่ได้ใช้แค่ถ่ายรูปแบบธรรมดาได้อย่างเดียว เรายังสามารถไปต่อยอดทำให้ภาพมันสวยมากยิ่งขึ้นได้อีกค่ะ
อืม
ใช้แอปนี้ค่ะ
อ่าโอเคใช้ Snapseed
ถูกต้องค่ะ
แล้วเรารูปที่เราแต่งออกมาแล้วที่ส่งให้อาจารย์ดูเนี่ยขอดูนิดนึง
รูปนี้ค่ะ
รูปนี้อธิบายนิดนึงสิอันนี้เราแต่งอะไรยังไงบ้าง
อยากให้แบบเป็นแนวแบบว่าเข้มๆเป็นวินเทจอะค่ะแบบ
อันนี้แต่งแล้วยังแต่ง
แต่งแล้วค่ะ
แล้วก็คือเดิมเดิมมาเป็นจะเป็น
เดี๋ยวรูปเดิมให้ดูนะคะ
ได้ครับ before
รูปเดิมก็จะเป็นรูปนี้ค่ะ
รูปเดิมอันนี้มันก็คือจะซีดๆหน่อยแล้วไงต่อ
ใช่ค่ะ แล้วก็เห็นว่าปีนี้มีธีม25
อ่า อ่า
ปีก็เลยพยายามจะทำให้รูปดูเก่าๆนิดนึงค่ะ
อ่า
ก็เลยเป็นรูปนี้ขึ้นมาค่ะ
อ่าก็เป็นรูปนี้ออกมา
เขาถือว่าโอเคค่ะ แล้วก็ ก็ชมเรื่องการแบบใช้เทคนิค
ใช้เทคนิคใช้กดตรงนี้
ตัดเก้าช่องค่ะคิดว่าดีค่ะอยากให้มีอีกค่ะอาจจะไม่ได้มีประโยชน์แค่กับหนูอย่างเดียวแต่ก็อาจจะมีประโยชน์ให้กับเด็กๆรุ่นต่อไปที่เขาสนใจที่มหาวิทยาลัยนี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึง
ผมชื่อ เด็กชายศิริศักดิ์สุภาวสิทธิ์ครับ
มาจากที่ไหน
มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเชียงรายครับ
เชียงรายใช่ไหมครับ
ครับ
รู้จักโครงการศิลปินแห่งชาติสัญจรครั้งนี้แล้วสมัครเข้ามาได้ยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
รู้จักทาง คุณครูผู้สอนครับ แล้วก็ คุณครูผู้สอนก็ ผมเป็นคนที่ ชอบในเรื่องศิลปะอยู่แล้วก็เลย มาที่นี่ครับ
ทำไมถึงเลือกเข้าคอร์สการถ่ายภาพ
เพราะว่าเป็นคนชอบถ่ายภาพ รู้สึกว่าการถ่ายภาพเป็นสิ่งที่สวยงามครับ อาจารย์ได้ให้ความรู้อะไรบ้าง ก็หลายอย่างเลยครับ แต่ก็ถ้ามาที่นี่แล้วก็ได้เยอะกว่านี้ครับ
ได้เรียนรู้เรื่องแอปไหม แอปแต่งภาพ
ก็ ไม่ได้ครับมาเรียนรู้เรื่องแอปก็ที่นี่แหละครับ
ที่นี่เลยใช่ไหมแล้วคิดว่าการเรียนรู้ในครั้งนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหม
ครับ เอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับ ถ้าใครอยากลองก็ลองลงชื่อมา
อ่า
ใช้แล้วก็มาศึกษาได้ครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับ
ครับครับ
นีชัชวาลทิพากรค่ะ ให้เกียรติมอบรางวัลกับ ผู้ที่ได้รับรางวัลบนเวทีค่ะ รางวัลแรก รางวัลอวดภาพมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้แก่ นายสุภกินฟูเฟื่องจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเชียงรายขอเชิญค่ะ อยู่ไหมคะ นายสุภกินฟูเฟื่องจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเชียงรายค่ะ ได้รับรางวัลอวดภาพมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ ขอตัวแทนรับมอบรางวัล จากท่านศิลปินแห่งชาติอาจารย์วรรณีชัชวาลทิพากรด้วยค่ะ รางวัลต่อไปเป็นรางวัลชมเชยนะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์วรรณีอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ท่านแรก นายณภัทรพิสิทธิ์กิตติกรวรชาติจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ขอเชิญค่ะ มีผู้แทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายขึ้นรับมอบรางวัลแทนไหมคะ ท่านต่อไปนะคะ นางสาวนุชรินทร์ปามูลจากโรงเรียนบ้านแซววิทยาคมค่ะ และนายธนกรแลคำแสนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ รางวัลที่ 3 ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์วรนันท์ชัชวาลทิพากรเป็นผู้มอบรางวัล และขอเชิญอาจารย์วรรณีชัชวาลทิพากรอยู่บนเวทีก่อนนะคะ รางวัลที่ 3 ท่านแรก นายพัฒนพีคำตะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายขอเชิญค่ะ ท่านต่อไปนะคะ เด็กหญิงกัญญารัตน์จันทร์สุวรรณจากโรงเรียนอุดมขออภัยค่ะจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเชียงรายค่ะ ภาพผลงานก็ประจักษ์สู่สายตาของทุกท่านนะคะในขณะนี้ที่อยู่บนจอ โปรเจคเตอร์ขณะนี้นะคะ ท่านสุดท้ายนะคะ นายทัชพลเมืองสุวรรณจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ไปยืนแทนเพื่อนคนหนึ่งไปยืนแทนเพื่อนคนหนึ่งไปยืนแทนเพื่อนคนหนึ่ง ไปยืนแทนเพื่อนคนหนึ่งร้องชื่อแทน
ลำดับต่อไปเป็นรางวัลที่2นะคะ มี2ท่านได้แก่นายณัฐวัฒน์ธนวงศ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายขอเชิญค่ะ และเด็กชายสิริศักดิ์สุภาวสิทธิ์จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเชียงรายขอเชิญค่ะ รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ เด็กหญิงณัฐนรีนันตรัตน์จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเชียงรายขอเชิญค่ะ ถ้าศิลปกรรมล่ะ และขอเชิญทุกท่านถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันบนเวทีด้วยนะคะ เราจะได้เก็บภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะคะ ขอบพระคุณอาจารย์วรนันท์ชัชวาลทิพากร และอาจารย์วรรณีชัชวาลทิพากร ศิลปินแห่งชาติประจำฐานเทคนิคศิลปะผ่านเลนส์ด้วยนะคะ